โรงเรียนพุดซาพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบห้า หมู่ สาม ตำบลพุดซา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียน เจ็ดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน ภายใต้การบริหารงานของ นางสาวพัชชารัตนชาติวิเชียร ผู้อำนวยการโรงเรียนพุดซาพิทยาคม ใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาเชิงรุก พุดซาโมเดล ดังนี้ P Participation การมีส่วนร่วม U Unity ความเป็นเอกภาพ D Development การส่งเสริมพัฒนา S Sustainability ความยั่งยืน A Awareness ความตระหนักรู้ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ ขับเคลื่อนนวัตกรรม ด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ใช้ทฤษฎีระบบในกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษา ประกอบด้วย Input Process Output Outcome และ Feedback จากการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนพุดซาพิทยาคม ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา เป็นไปตามมาตรฐาน จำนวน สิบหก ตัวชี้วัด โดยสรุปผลการประกันคุณภาพภายนอกเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ด้านที่ สอง ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดเก้า คือ สร้างคนดี มีปัญญา พัฒนาสังคม พุดซาก้าวไกล พ้นภัยยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้พุดซาโมเดล ด้านที่ สาม ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุดซากล้าดี มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่วิธีปฏิบัติอย่างยั่งยืน โดยใช้การบริหารเชิงระบบ ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ
ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน สรุปได้ดังนี้ ผู้เรียนสำเร็จการศึกษาภาคบังคับ และสำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับ สองจุดห้า ขึ้นไป ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้าหก ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามศูนย์ ผู้เรียนได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ชมรมเจนแซดสตรอง ระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน ทำอาหาร น้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลลัพธ์ที่เกิดกับครูสรุปได้ดังนี้ ครูได้รับรางวัลเพชรเสมาสดุดี ครูผู้ทำหน้าที่ปฏิบัติการสอนดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา ครูได้รับรางวัล ครูดีศรีสกสค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงาน สกสค จังหวัดนครราชสีมา ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา สรุปได้ดังนี้ ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น ของสมาคมผู้ปกครองและครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาขนาดเล็กยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา ผลลัพธ์ที่เกิดกับสถานศึกษาสรุปได้ดังนี้
ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย
ได้รับรางวัลเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียล ระดับ สาม ดาว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ สอง จากกระทรวงศึกษาธิการ และผ่านการประเมินระดับรักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ สาม ตามประกาศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตตรวจราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับรางวัลศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ต้นแบบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ จากการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้นวัตกรรมพุทธาโมเดล มุ่งสู่วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนพุดซาพิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดี เก่ง และมีความสุข